สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CrkzTV นะครับสำหรับในคลิปนี้ ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูการอัปเดตของเกม PUBG Mobile ในเวอร์ชัน 2.2 ที่เซิร์ฟเวอร์ beta กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปดูแผนที่ใหม่ แผนที่นูซ่ามา และนอกจากนั้นเรายังได้เห็นปืนใหม่นะครับ เป็นปืน shotgun NS 2000 นะครับ บอกได้เลยว่าโคตรเท่ คราวนี้เราไปดูโหมดใหม่กันบ้างครับ นั่นก็คือโหมดที่มีชื่อว่าโหมด Gear Front นะครับ สำหรับโหมดนี้มันมีความน่าสนใจยังไง มันน่าสนใจตรงที่ว่าโหมดนี้เนี่ยจะมีสกิลให้เราใช้นะครับ นี่ครับ สำหรับสกิลเนี่ยเราสามารถเลือกได้ที่หน้าล็อบบี้เลยนะ นี่ครับมีสกิลที่แบบเยอะมากๆเลยนะครับ โอเค เบื้องต้นสกิลเนี่ยเป็นภาษาจีนนะครับ แต่อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นการสแกนหาศัตรูอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นการสแกนหาเมื่อเรากดใช้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้ อ๋อ supply scan นะครับ เป็นการสแกนหา supply หรือว่าไอเทมที่ตกตามพื้นอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาอันนี้ Remote Shop น่าจะเป็นการเรียกร้านค้ามาเพื่อซื้อไอเทมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ Track เป็นการแบบ mark ศัตรูตรวจจับศัตรูอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งต้องลองใช้ดูครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนอันนี้ Lucky Backpack คืออะไรครับเนี่ย มี cooldown อยู่ที่ 5 วิ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ น่าจะเป็นแบบ เป็นกระเป๋าที่แบบสุ่มไอเทมมาให้เราหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ต้องมาลองใช้ดู สกิลนี้น่าสนใจว่ะ ต่อมา Healing Smoke โอ้ย เป็นระเบิดควันนะคุณผู้ชม แต่ว่าระเบิดควันอันนี้เนี่ย สามารถ heal ได้ด้วยนะ น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับสกิลนี้ ส่วนอันนี้เป็นการเรียกรถ <laughs> เป็นการยิง AirDrop เพื่อเรียกรถลงมาใช้อะไรอย่างนี้นะครับ cooldown อยู่ที่ 10 วิ โอ้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เผื่อแบบเราต้องการรถในกรณีที่แบบฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้สกิลนี้เพื่อเรียกรถได้อะไรอย่างนี้นะ แล้วอันนี้ Gliding Door น่าจะเป็นการสร้างตัวปลอมมาเพื่อหลอกล่อศัตรูอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับสกิลนี้ โอ้โห มีสกิลเยอะมากครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นโหมดนี้กันดูนะครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นใหม่โดนใจกว่าเดิม ในราคาคนไทย ที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถเติม UC ในราคาที่ถูกมากๆครับ บอกได้เลยว่าโคตรคุ้มครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกม Apex Legends Mobile ด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID @goldentermgame ได้เลยครับ โอเคครับ โอ้ย ตรงเกาะเกิดนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกสกิลได้นะครับ ซึ่งผมอยากรู้ว่าไอ้สกิล Lucky Backpack เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ กระเป๋าดวงดีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องมาลองใช้กันดู เบื้องต้นเนี่ย โอ้ย เหมือนจะมีไอคอนอะไรสักอย่างนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราต้องไปลองโดดดูนะครับ ว่าเจ้าไอคอนพวกนี้นี่มันคืออะไรนะ ว้าว มีจุดที่น่าสนใจ 2 จุดนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเทศกาลฮาโลวีนนะครับเนี่ย Stranger Town โอ้ เดี๋ยวลองโดดลงไปดูครับ ว่าเจ้าเทศกาลฮาโลวีนเนี่ย มันคืออะไรนะ เนี่ยรู้สึกว่าจะมีการขึ้นกระเช้าไปที่ข้างบนนี้ได้ด้วยนะเนี่ย นอกจากโหมดนี้จะใช้สกิลได้แล้วนะ ยังมีเทศกาลฮาโลวีนให้เราได้เล่นกันด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ ว่าแต่ฮาโลวีนเนี่ยวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย ลืมละ แต่บรรยากาศเนี่ยไม่เหมือนเทศกาลฮาโลวีน เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว อะไรเนี่ย กระเป๋าเล็กๆสีเขียวที่อยู่ตรงตัวของผมมันทำอะไรได้ครับคุณผู้ชม คืออะไรเนี่ย แล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรกดอะไรก็ไม่ได้ <laughs> งงเหมือนกัน ใช้งานยังไงวะเนี่ย สกิลนี้ เหมือนจะเป็นกระเป๋าเสริมอ่ะคุณผู้ชม กระเป๋าเสริมจากกระเป๋าปกติของเราอะไรอย่างเงี้ย คือจะทำให้เราเนี่ยแบกของได้เยอะขึ้นจากสกิลนี้ ใช่ไหม โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เราสามารถเปลี่ยนปืนได้เหรอเนี่ย เอาอูซี่มาแลกเป็นปืนใหม่ โดยที่มันน่าจะเป็นการสุ่มอะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะว่าผมเอาอูซี่มาสุ่มแล้วผมจะได้ปืนอะไร จึ๊บ กลายเป็น <laughs> โอ้ย กลายเป็น UMP ซะงั้นเลย ว้าว มันอย่างนี้นี่เองสกิลนี้ แต่ใช้ได้จำกัดนะคุณผู้ชมก็คือใช้ได้3ครั้งใน1เกมนะ โอ้ย ถือว่าเป็นสกิลที่น่าสนใจถ้าเราลองเอาคา98มาแลกแล้วมันอาจจะได้ AW ก็ได้นะคุณผู้ชม แต่อันนี้เราใช้เป็นปืนแบบ SMG แลกดูนะครับ แล้วถ้าเป็น shotgun ล่ะ โอ้ เอ้ย อะไรคือการเอา shotgun มาแลก M4 วะเนี่ย แล้วถ้า UMP ก็จะเป็นปืน SMG นะครับ แต่ shotgun มาแลกเป็น M4 นี่มันยังไงอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเทศกาลฮาโลวีนหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเทศกาลฮาโลวีนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อยู่ๆก็มืดมาซะงั้นเลยอ่ะคุณผู้ชม เอาแล้ว <laughs> วิ่งออกมาสว่าง พอเดินเข้าไปมืด <laughs> โอ้ เอาแล้วคุณผู้ชมจะมีปีศาจหรือเปล่าวะเนี่ย เดินเข้ามานี่แบบ บรรยากาศอย่างหลอนเลย ตอนแรกก็งงว่าทำไมเทศกาลฮาโลวีน ท้องฟ้ามันแจ่มใสจังเลย แต่พอเดินเข้ามาเท่านั้นแหละ อ้าว เฮ้ย เราสามารถแปลงร่างได้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ กลายเป็นหุ่นไล่กาโง่ๆ เอาไว้แบบแปลงกายเพื่อแบบหลบศัตรูอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ อ้าว <laughs> กลายเป็นตัวนี้ เหมือนจะเป็นผีไปหลอกคนอะไรอย่างนี้นะสำหรับ skill นี้นะครับคุณผู้ชม เราสามารถเปลี่ยนท่าทางได้ <laughs> ไอ้นี่มันท่าอะไรอ่ะ <laughs> ท่าเต้น คืนร่างเดิมก่อน โอ้ เป็น skill ที่ไร้สาระมาก <laughs> เพื่อทำเพื่ออะไรเนี่ย อุ้ย อ๋อ มันจะมีตุ๊กตาพวกนี้อยู่ในแผนที่ซึ่งเราเนี่ยสามารถปลอมตัวเป็นมันได้ เพื่อที่จะเนียนเวลาศัตรูแบบวิ่งมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถเนียนกับตุ๊กตาได้อะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม อย่างนี้นี่เอง เอาเจ้าบอท โอเค ตอนนี้เราได้ปืนสกามา เดี๋ยวผมจะลองแลกเปลี่ยนดู โอ้ เดี๋ยวผมมาดูนะ ผมจะได้ M4 หรือเปล่า ขอ M4 หน่อย ชึบ โอ้ เอาสกามาแลกสกา ซะงั้นเลย โอ้ แต่ <laughs> สกาเยอะมากครับ เยอะ คือมันไม่มีปีศาจนะทุกคน มีแค่เราสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นไล่กาอะไรอย่างเงี้ย เป็นตุ๊กตาผีสิงเพื่อแบบเอามาหลอกคนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อะไรครับเนี่ย บอลลูนอะไรสักอย่างอ่ะ ทำอะไรได้ เอ้ย โห ขึ้นได้ บอลลูนผีสิงเหรอ โอ้ ไอตัวนี้ <laughs> ดูไปดูมามันก็น่ารักดีนะสำหรับเจ้าผีตัวนี้ ว้าว ว่าแต่ อ๋อ เราสามารถหันซ้ายหันขวาเพื่อดูศัตรูได้อะไรอย่างนี้นะครับ แค่นี้เหรอ ก็ดูบรรยากาศนะครับ ของเทศกาลวันฮาโลวีนอะไรอย่างนี้นะ มีอะไรให้เล่นอีกบ้างเนี่ย อันนี้คือกล่องอะไรครับเนี่ย กล่องใหญ่มากเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างในคืออะไร โอ้ย เฮ้ย AMR <laughs> drop item โคตรดีอ่ะ ไอ้กล่องเนี้ย นี่มัน drop item จาก AirDrop เลยนะครับเนี่ย โอ้ยอย่างโหด มันเดี๋ยวมาเปิดดูครับ ว่ามันได้ item อะไรนอกจาก AMR หรือเปล่า นี่ครับกล่องนี้ครับกล่องใหญ่ๆ ในเทศกาลฮาโลวีนนะครับ บอกได้เลยว่าของโคตรดี คราวนี้อะไรครับ กอซ่า บ้าไปแล้ว เราลองเอา AMR มาแลกได้ไหม ไม่ได้ครับ ปืนจาก AirDrop แลกไม่ได้ว่ะ แล้วกอซ่า เอ้ย กอซ่าแลกได้ โอ้ มีโอกาสที่เราจะได้100 นัด M24 แล้วก็ โอ้ อักครับ ไม่คุ้มเลย โอเค คราวนี้ผมจะมาลอง skill เรียกรถดูนะครับ อะไรครับเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> ไม่ใช่ คืออะไรอ่ะ เราต้องทำการโยนใช่ไหม อ๋อ โยนเรียกรถแบบนี้ แล้วยังไงครับเนี่ย มีแสงขึ้นมา โอ้โห ดาว 170 อ๋อ นี่ไง มีรถลงมาครับ เป็นรถที่แบบคล้ายๆกับการที่เรานี่ยิง flare gun นอกวงอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันคือรถอะไรนะ จะเป็นรถหุ้มเกราะหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าเป็นรถหุ้มเกราะนี่บอกได้เลยว่าโคตรโกง ใช่หรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ชัดนะครับสำหรับรถที่เราได้มานะ โอ้ ใช่รถหุ้มเกราะไหมไม่ใช่นะครับ โอ้เป็นรถ UAC ธรรมดานะครับคุณผู้ชม นี่ บอกได้ว่า skill นี้เนี่ย ถามว่ามันจำเป็นไหม <laughs> รถมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะคุณผู้ชม แต่ก็มีไว้ก็ดีนะคุณผู้ชม เผื่อกรณีฉุกเฉินแบบเราไม่มีรถอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเรียกรถออกมาได้นะสำหรับ skill นี้ แล้วก็สามารถเรียกมาได้เรื่อยๆเลยใช่ไหม แต่ cooldown ค่อนข้างที่จะนานครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ skill นี้ โอเค คราวนี้เราไปดู skill ต่อมาเลย เอาละครับคราวนี้เรามาดูสกิลระเบิดควัน ที่สามารถ heal ได้กันบ้างครับว่าสกิลนี้เนี่ยมันดีแค่ไหนนะซึ่งผมคิดว่าสกิลนี้เนี่ยน่าจะเป็นสกิลที่มีประโยชน์แล้วก็โกงที่สุดแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเมื่อเรากดใช้นะครับเราสามารถโยนได้แบบ โอ้ย ควันเป็นสีฟ้าแบบนี้สวยงามมากเลย แล้วนอกจากพรางตัวให้เราแล้วนะครับ มันยังฮิวให้เราด้วยอ่ะ <laughs> เมื่อเราเข้ามาอยู่ในควันเนี่ยนี่ครับโหเลือดขึ้นแบบเร็วมากเลยอ่ะ โอ้อย่างโกงนะครับสกิลนี้ ดูดิแป๊บเดียวเลือดเต็มแล้วนะครับ นอกจากมันพรางตัวให้เราแล้วมันยังฮิวเราอีกนะครับเนี่ย สุดยอดเลยแล้วควันนี่สีฟ้าสวยงาม นานด้วยนะเนี่ย โหเรียกได้ว่าสามารถฮิวเพื่อนได้ทั้งทีมเลยนะครับสำหรับสกิลนี้นะ นี่ครับแจ่มจริงๆครับสำหรับสกิลนี้ แต่ cooldown นี่ค่อนข้างจะนานนะครับคุณผู้ชมนานพอกับการเรียกรถเลยนะ โอเคคราวนี้เรามาดูสกิลนี้กันบ้าง เอ๊ะมันคือสกิลอะไรครับเนี่ย ตอนนั้นทำไมไอคอนมันเป็นอย่างนี้ คือสกิลเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นการ สร้างตัวปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกศัตรูนะเดี๋ยวเรามาลองกดใช้ดูนะครับว่ามันจะใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า เอ้าไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ย สกิลนี้น่ารักว่ะ เป็นการสร้างบอลลูนขึ้นมานะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถ ลอยละลิ้วแบบนี้ได้เลยนะเป็นการล่อนตัวลงมานะครับโอ้โห ผิดคาดแฮะ <laughs> เฮ้ย อย่างเท่ โอเคครับมากันที่สกิลสุดท้ายแล้วกันนะครับส่วนสกิลที่เป็นพวกสกิลสแกนเนี่ยขอข้ามไปแล้วกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับ มันก็แค่สแกนหาศัตรูหาไอเทมที่อยู่รอบตัวเราแค่นั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเรียกร้านค้าดูนะ ว่าร้านค้าเนี่ยมันจะมีไอเทมอะไรให้เราซื้อบ้าง นี่ครับเรียกร้านค้ามาดูครับว่าไอเทมที่อยู่ในร้านค้าเนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนอุ้ย เดี๋ยว <laughs> มี flare gun ขายด้วยในราคา100 บาท โอ้โห แล้วดูครับโอ้โห ไอเทมแต่ละชิ้นนี่บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆคือเหมือนกับร้านค้าทั่วไปเลยนะคุณผู้ชม นี่ครับ แต่ที่สำคัญก็คือมี airdrop ให้เราด้วยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มันอะไรไอ้บอทตัวนี้เนี่ย โอเค แล้วไอเทมอันนี้อะไรครับเนี่ย เรดาร์อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวตังค์ไม่พอผมขอหาตังค์แป๊บนึง ผมอยากรู้ว่าไอ้เรดาร์นี้เนี่ยทำอะไรได้ เมื่อกี้ดันเอาตังค์ไปซื้อปืนซะงั้นเลยครับ โดนบอทยิง โอเค ตังค์พอหรือยังเนี่ย ยังไม่พอขาด1บาท นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโหมดนี้นะ ก็ แนะนำคุณผู้ชมนะครับว่าให้คุยกับเพื่อนดีๆนะครับ ว่าใครจะใช้ skill อะไรนะ เพราะว่า แต่ละ skill มันก็มีความจำเป็นที่แตกต่างกันนะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำไอ้ skill เรียกรถเท่าไหร่นะ เพราะว่ารถเนี่ยเราสามารถหาได้ตามแผนที่อยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยไอ้ skill เรียกรถเนี่ย มันเรียกตีนด้วยนะคุณผู้ชม มัน <laughs> ไม่ได้เรียกรถอย่างเดียว มันเรียกศัตรูด้วยอ่ะ แล้วก็กว่ามันจะลงมาจากท้องฟ้านะครับ ก็นานใช้ได้เลย โอเค มาลองใช้อันนี้ดู อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เหมือนเป็นที่สแกน อ๋อ เป็นเรดาร์สแกนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสแกนหาอะไร อาจจะเป็นการสแกนหาศัตรู หรือสแกนหารถอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับเจ้าเรดาร์นี้นะ คือมันไม่มีข้อมูลบอกนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ โอเคครับคุณผู้ชมประมาณนี้ครับสำหรับในคลิปนี้ ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายจ้า